สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง ความสำคัญของการฝึกฝนงานหยาบให้ละเอียด
ก็สวัสดีกับพระธรรมทายาทผู้มีบุญมากผู้มีบุญบารมี มากมายทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันทุกๆรูป ก็ที่ผ่านมาก็ได้ เล่าสู่กันฟัง เกี่ยวกับ หมวดธรรมของพรหมวิหารสี่ ซึ่งเป็นหมวดธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสกับภิกษุสงฆ์ว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอทั้งหลาย ปรารถนาที่จะทำให้โภคะเจริญขึ้น เธอทั้งหลายต้องหมั่นเจริญพรหมวิหารสี่ ซึ่งพรหมวิหารสี่นี้ จะทำให้ ตัวของเธอเอง ไม่เป็นที่ เกลียดชังของสรรพสัตว์ นับประมาณไม่ได้ ก็หมายความว่าสรรพสัตว์ ทุกชนิดเลยทั้งหยาบทั้งละเอียด จะไม่เกลียดชังบุคคลผู้ประพฤติพรหมวิหารสี่ ซึ่งก็แน่นอนว่า คุณยายอาจารย์ของเรา ท่านก็ได้ประพฤติ ปฏิบัติ ตามรอยพระอริยเจ้า โดยท่าน เริ่มต้นจากการหยุดใจนิ่งๆ ทำใจใสๆแล้วก็ตามที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้บอกเอาไว้ว่าสูตรของการแผ่เมตตาคือการทำตัวให้บริสุทธิ์ ตัวจะบริสุทธิ์ได้ก็คือใจบริสุทธิ์ก่อน ใจที่หยุดนิ่งก่อนนั่นเอง แต่ ใจจะหยุดนิ่งจะใสบริสุทธิ์ ได้เร็วไหม ก็ต้องอยู่ที่ศีลคอยประคับประคองทั้งกายทั้งวาจา การประพฤติศีลต้องสมบูรณ์ ขณะเดียวกัน ก็ยังต้องมีวัดปฏิบัติ ส่วนหยาบๆอีกที่จะทำให้ ใจใสบริสุทธิ์หรือทำให้ธรรมะ ละเอียดลุ่มลึกขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นบทฝึกทั้งหลายที่พระพี่เลี้ยง ได้ ชี้แนะประคับประคอง พระธรรมทายาททุกรูป ให้มีวัดปฏิบัติ นั่นก็หมายความว่า ก็อยากให้ทุกๆรูปได้ฝึกฝนในส่วนหยาบให้ละเอียด และทั้งหมดเลยก็จะ ส่งผลให้จิตของทุกรูปละเอียด แล้วก็เข้าสู่ธรรมะที่ละเอียดลุ่มลึกยิ่งขึ้นนั่นเอง พระอาจารย์ก็ยกตัวอย่าง คุณยายอาจารย์ของเราซึ่งท่านก็เป็นแบบอย่าง ของความเป็นระเบียบของความสะอาด ของที่วัดพระธรรมกาย และก็พระภิกษุหลายๆรูป ก็ได้กำลังฝึกตรงนั้นอยู่เช่น การถอดรองเท้าเป็นระเบียบ การ เรียงจานเรียงช้อน การ วางแก้วน้ำคว่ำแก้วน้ำหม้อข้าว แม้แต่ฝาหม้อข้าว แม้แต่ฝาครอบแก้วน้ำ การตาก ก็ต้องวางเป็นระเบียบเรียงขนาด เรียงสี แล้วก็ แม้แต่ตอนล้าง คุณยายท่านเคยสอนเอาไว้ว่า จานหรือช้อนอ่าหรือแก้วน้ำ แม้แก้วน้ำเราจะดื่มน้ำเปล่า เวลาล้างแก้วน้ำ ไม่ใช่ล้าง ใช้ภาชนะล้างเฉพาะ ขอบแก้ว เท่านั้น หรือจานเวลาล้าง ไม่ใช่ใช้ภาชนะเช็ดถูเฉพาะด้านบนของจานเท่านั้น แต่คุณยายบอกว่า ต้องเช็ดถูด้านนอกด้วย เพราะว่าแก้วน้ำแม้ไม่เปื้อนไม่สกปรกแต่มือเราอาจจะไม่สะอาดเมื่อจับแก้วน้ำก็เป็นรอยได้ก็สกปรกได้เพราะนั้นเวลาเช็ดถูต้องเช็ดแก้วน้ำด้านนอกด้วย จานก็เหมือนกัน แม้ด้านล่างจะไม่โดนอาหาร แต่มือเราอาจจะไม่สะอาดหรืออาจจะมีมันติดอยู่ เมื่อไปจับจานขึ้นมา ด้านล่างของจานก็อาจสกปรกได้ เวลาเช็ดถู ตอนล้างแก้วล้างจานคุณยายเลยเน้นว่า ล้างทั้งข้างนอก ล้างทั้งข้างใน ท่านก็ถ่ายทอดตรงนี้มา นั่นก็คือ เป็นคุณธรรมที่มาจากจิตที่ละเอียดของท่าน ก็เลยทำให้ งานส่วนหยาบก็ละเอียดตามไปด้วย ขณะเดียวกัน ของเราได้ฝึกงานหยาบ ให้ละเอียดให้ประณีตก็จะส่งผลทำให้ จิตใจใสสะอาดแล้วก็การปฏิบัติธรรมของเราดียิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย และที่สำคัญที่สุดที่ทุกรูป ได้ฝึกปฏิบัติคือการล้างห้องน้ำ นี่ก็มาจากคุณยาย การล้างห้องน้ำ เป็นสิ่งที่คุณยายสอนและถ่ายทอดแต่เริ่มต้น โดย หลายรูปอาจจะไม่เคยทำ แต่ว่าอาจจะเคยได้ยินแต่ว่าไม่เคยทำ นั่นก็คือเวลาล้างห้องน้ำต้องล้วงคอห่าน มากๆยุคนี้ยังมีแปรง มีถุงมือยาง ทำให้รู้สึกว่า แม้ล้วงยากก็ยังล้วงง่าย แต่ยุคสมัยก่อน ล้วงยากมากๆเพราะแปรงมีด้ามล้างคอห่านไม่มี ถุงมือยางสำหรับใส่ก็ไม่มี ก็เป็นมือเปล่าๆคุณยายท่านเคยล้างให้พระอาจารย์ดูด้วยตอนท่านสอนล้างห้องน้ำ ท่านจะล้วงเข้าไปเกือบถึงศอก ท่านบอกว่า คอห่านแม้เรามองไม่เห็น แต่เรารู้ว่ามันสกปรก เพราะฉะนั้นยายล้วงแบบนี้เนี่ยคราบสกปรกเนี่ยคอห่านจะลึกแค่ไหนก็ไม่มีคราบเลย แล้วคุณยายท่านล้างด้วยมือเปล่าด้วยนะฮะ ล้างด้วยมือเปล่าสมัยนั้นไม่มี ถุงมือที่เป็นสำหรับล้างห้องน้ำไม่มีเลย นั่นก็คือความละเอียดของครูบาอาจารย์ของเราที่ท่านถ่ายทอดและให้เรามาฝึกปฏิบัติตาม แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ เป็นสิ่งที่พระอาจารย์ว่า หลายรูปหรือไม่ก็หลายๆคนก็คงไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยคิดแล้วก็ว่า จะมีบุคคลใดจะทำแบบนี้แม้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เพราะเห็นเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เลยทำให้ ไม่ได้คิดถึงไม่ได้ปฏิบัติ สมัยที่ยังไม่บวชเวลาพาคุณยายตรวจวัดด้วยการถีบสำล้อเนี่ยไปที่ด้านหลังของวัดพระธรรมกาย มันมีบางจุด จะมีหญ้าแห้วหมู เรียกว่าหญ้าแห้วหมูเพราะคุณยายท่านบอกนะ แล้วท่านก็บอกว่า ตรงหัวมันมันคล้ายๆแห้วนั่นแหละแต่มันเล็กๆมันเวลาถอนหญ้าพวกนี้เนี่ย ถอนมาแล้ว ใบมันจะขาด แต่ตัวหัวที่คล้ายๆแห้วเล็กๆเนี่ยจะฝังอยู่ในดิน คุณยายบอกว่า พวกนี้มันแตกขยายพันธุ์แพร่พันธุ์เร็วมาก ถ้าเราถอน โดย ถ้าเราจับที่ยอด หลายๆต้นรวมกันดึงมาเนี่ยยอดจะขาดหมดเลย รากมันจะไม่ขึ้นมา เราต้องจับแบบ รวบมาแบบพอดีพอดี ไม่มากไปแล้วก็ ไม่ใช่น้อยแบบทีละต้นก็ประมาณ สี่ห้า ต้นแล้วก็ต้องค่อยๆโยกค่อยๆดึง รากหรือว่าหัวที่เรียกว่าแห้วหมูเนี่ย มันถึงจะติดออกมา เมื่อคุณยายท่านสอนอย่างนี้ ท่านก็ให้พระอาจารย์ช่วยท่านถอนเพราะว่า มันแพร่พันธุ์เยอะมาก พอถอนมาถอนมาเสร็จก็เอามากองเอาไว้ สักพักหนึ่งคุณยายก็บอกว่าอ่าให้เราถอนไปนะ เดี๋ยวยายจะเอาหญ้าแห้วหมู ไปผึ่งแดด แล้วท่านก็บอกว่าหญ้าแห้วหมูมันตายยาก ถ้าเรากองกองไว้เดี๋ยวมันก็งอกใหม่ มันต้องเอาไปผึ่งให้มันแห้ง แห้ง มากๆจนเห็นว่ามันตายแล้วเนี่ยถึงจะเอาไปทิ้งได้ มันถึงจะไม่โตมาใหม่ พระอาจารย์ก็ฟังแค่นี้แล้วก็ถอนไป แล้วคุณยายท่านก็หอบหญ้าแห้วหมูไป ไม่น่าเชื่อเลยว่า ท่านละเอียดขนาดนั้นแม้เป็นของที่ต้องทิ้ง คือทำให้มันตาย คือท่านหอบหญ้าแห้วหมูที่ถอนออกมาเนี่ยเอาไปเรียงบน ถนนของวัดที่ทำด้วยปูนซีเมนต์ แล้วก็ ถ้าเป็นเราก็คงเอาไปกองไว้เฉยๆแต่คุณยายท่านเรียงทีละต้นเรียงทีละต้นเรียงทีละต้นไม่ให้ซ้อนกัน ให้รากชี้เข้าไปในถนน ส่วนยอดก็ชี้มาทางด้านขอบถนน วางเรียงทีละต้นทีละต้นอย่างเป็นระเบียบ พระอาจารย์ กลับมาดูที่ตรงคุณยายตากหญ้าตกใจมากบอกว่า คุณยายทำขนาดนี้เลยเหรอครับ ที่จริงผมว่าวางเฉยๆมันก็ตายแล้ว คุณยายบอกว่าไม่ได้ มันต้องเลี้ยงแบบนี้แหละ มันถึงจะตายทุกต้น ถ้ากองกองไว้ข้างในข้างล่างมันอาจจะไม่ตาย ข้างบนโดนแดดอาจจะตายแต่ข้างล่างอาจจะไม่ตายเพราะฉะนั้นยายต้องเรีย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 งท่านเรียงยาวไปตั้งสี่ห้าเมตร หญ้าทีละต้นละต้น เนี่ยทุกท่านจะเห็นเลยนะว่า ความละเอียดของท่านน่ะ ส่งมาถึงของหยาบแบบนี้ เพราะว่าท่านมีจิตที่ละเอียดนั่นเอง แต่ขณะเดียวกันของ พวกเรา ลูกศิษย์ ที่มาในภายหลังเนี่ยที่จะต้องมาเรียนรู้การปฏิบัติธรรมเรียนรู้การเข้าถึงธรรมและเรียนรู้วิชาธรรมกาย แล้วก็มาสร้างบารมีกับท่านมา เราก็มาทำส่วนหยาบให้ละเอียด เพื่อสิ่งนี้จะได้ย้อนกลับมาทำให้ใจเราละเอียดขึ้น หลายรูปคงมีประสบการณ์นะครับหลายรูปคงมีประสบการณ์ บางวันเราล้างห้องน้ำเสร็จ ใจเราใสสว่างเวลานั่งธรรมะ รู้สึกว่าใจเราเบาโปร่งโล่งขึ้น บางวันเราจัดรองเท้าให้เป็นระเบียบ ใจเราก็ใสสว่างโปร่งโล่งขึ้น นั่นแหละฮะคือ ครูบาอาจารย์ของเราท่านได้ทำเป็นแบบอย่าง และท่านพยายามให้ เราได้มีบทฝึก ที่ดีงาม เพื่อให้เป็นวัดปฏิบัติที่เป็นแบบอย่างให้กับชนรุ่นหลังได้แต่ที่สำคัญคือตัวเรา จะมีจิตใจที่ละเอียดขึ้น โดยเริ่มที่ส่วนหยาบ ที่ละเอียดประณีตแล้วก็จะมีผลทำให้จิตใจละเอียด จิตใจละเอียดขึ้น ก็จะใสสว่างจะเข้าถึงธรรมะ เมื่อใจใสสว่างเข้าถึงธรรมะ หมวดธรรมคุณธรรมต่างๆก็จะเกิดขึ้นมาเอง เหมือนอย่างที่เราได้เรียนรู้หลายๆหมวดธรรม แม้แต่พรหมวิหารสี่ก็จะเกิดขึ้น จากใจที่ใสสว่างและละเอียดนั่นเอง เพราะฉะนั้นบทฝึกทุกๆอย่างอยากให้ทุกรูปได้ปฏิบัติด้วยใจที่แช่มชื่นเบิกบานเพราะว่าทั้งหมดเลยส่งผลให้ เราได้ปฏิบัติธรรมได้ดีขึ้นได้ละเอียดขึ้นบุญก็จะมากขึ้น บุคคลที่สนับสนุนโมทนาหรือมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด ก็พลอยจะได้บุญจาก ทุกๆรูปมากขึ้นนั่นเอง พระอาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญกับ บารมีที่ทุกรูปได้สั่งสมมาตลอด ที่เกือบจะครบถ้วนพรรษาแล้ว ให้ บุญตรงนี้ ได้มีส่วนถึง ญาติโยมโยมพ่อโยมแม่แล้วก็ผู้ที่สนับสนุนในการบวช และบุญนี้สำคัญสุดก็คือ มาถึงตัวเราเองจะได้มีเส้นทางการสร้างบารมีที่สมบูรณ์ ยาวนานแล้วก็ตามติด มหาปูชนียาจารย์ได้ทั้งภพนี้ภพหน้า แล้วก็ภพต่อๆไป ก็อนุโมทนาบุญกับ ทุกๆรูปเลยนะครับ